สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ก็หักผ่าตัดมาจังใดก็ครับบางหัน
แล้วผ่าตัดมาเป็น นิ่วในท่อน้ำดีครับ ผ่าตัดมาแต่ว่าซื้อบัตรน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งซุมื้อ นี่เปิด YouTube นี่มีแต่น้องอุ๋งอิ๋งหมดเลย
ครับ
นี่ครับอุ๋งอิ๋งนี่เปิดเบิ่งตลอด <laughs> เปิดเบิ่งตลอดมีตลอดในโทรศัพท์ของเราอะครับ
คือเพิ่นคือฮู้ว่าพักอยู่นี่ครับ
เห็นเพิ่นย่างเพิ่นขับรถเข้ามาแล้วเพิ่นก็กลับไปบอกผมว่าแม่นรถอุ๋งอิ๋งอีหลีเพราะว่ารถตู้ทะเบียนที่
อ๋อ เพิ่นจำได้
แม่นครับเพิ่นจำได้ฮอดอันทะเบียนรถตู้แม่นครับ
ครับ จำได้ฮอดป้ายทะเบียนเนาะครับเนาะ ครับ
ว่าอิหยังหกอิหยังของเพิ่นที่ว่าทะเบียนศรีสะเกษเพิ่นก็จำได้
ครับ6314
ครับ ที่แรกว่าสิพาเพิ่นไปเบิ่งมื้อนี้
มื้อแลงไปอยู่บ่ครับ
อะไรครับ
ไปมื้อแลงไปอยู่บ่
ที่แรกว่าสิพาไปครับแต่ว่าเพิ่นก็หัวจะออกจากห้องผ่าตัดก็เลยครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ก็เลยบ่อยากให้
เบิ่งในทางโทรศัพท์ก็ได้ครับ
แม่นเนี่ยเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งจากทางโทรศัพท์เอาครับผม
ตอนนี้ก็น่ารักคนละอยู่ในตู้กระจกคนละ ดีแล้วมัน
เพิ่นขับรถเข้ามาวนรอบนึงแล้วเพิ่นก็เลยอ๋อนี่เด้รถอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่า
ครับ
เอาเวลาคันเห็นบ่
เพิ่นจำได้เนาะ
จำได้ครับ
6314
แม่นโอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวเลย
พี่น้อง FC
เห็น
ทางร้อยเอ็ดหลายอีหลีครับตั้งแต่มื้อเช้าครับไปตลาด
ใกล้บ้านอยู่ข้างหลังเวทีอีก
แมวนี่คือใหญ่แท้
หน้าฟัดมากเลยอะ
ตัวใหญ่แฮงเนาะ
หน้าฟัด
เออมันมีตัวหนึ่งตัวดำๆน่ะงามเลยตัวดำๆ
อ๋อลักกี้
แมวป่าค่ะมีแต่แมวป่า
บ่
แต่ฉีดยาทุกตัวแล้วค่ะไอ้พวกนี้
แมวป่าคือเชื่อง
แต่ว่าหนูยังไม่ฉีดนะคะแมวพี่จะเป็นอะไรไหม
ตัวใหญ่แฮงนะ เนาะ
เนี่ยตัวนี้มันผอมลงช่วงนี้มันมากินหนู
มันเป็นตะบีบประเภท ปั๊บตูรู้กับว่าไง
ห้องพักอย่างดีเลยครับ
มันได้หนูมา
อุ้ยจังใดตัวรู้จังสิใหญ่ส่ำนี้
สะดวกสบายครับ
ตูรู้กับตอดแล้วดิ
อันนี้อิหยังครับรีสอร์ทหยัง
โรงแรมบ้านนงนุชค่ะ
โรงแรมบ้านนงนุชครับอยู่ใกล้ๆเมืองร้อยเอ็ดครับ ทักหาทาง search หาทาง เน็ตได้ครับ ห้องพักเพิ่นอย่างดีเลย
แมวป่า
มีหม้องนั่งเล่น
น้ำโชควะเนี่ย
แมวปลาเป็นจั่งซี้
นั่งข้างหน้าได้
มันอาจจะหลงมามันก็เป็นแมวพันธุ์คือจังพันธุ์เขาเลี้ยงอยู่บ้านเนี่ยเนาะเบิ่งสีมันก็
แบบตัวใหญ่แห้งบ่
ใหญ่แฮง
สีมันคือในโฆษณาเลยด้วยเนี่ย
ขนาดแมว
อ่ะแล้วว่า
ขนาดแมวป่าเพิ่นยังเลี้ยงอย่างงามเนาะ
แมวตัวนี้ล่ะที่ว่ามันออกข่าวที่ว่างูอันนั้นพันธุ์มันน่ะ แล้วว่า
เมื่อกี้ก็พ่อเพิ่นบ่สบาย เพิ่นอยาก
นิ้ว
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นหยังก็เป็นนิ่วผ่าตัดนิ่วมาใหม่ๆเนาะ
พ่อผ่าตัดนิ้ว
สามจุดพุ่น
เป็นนิ่วในท่อถุงน้ำดีอยู่ซั่น
คือพอเลยตอนนั้น
อ๋อ เออแบบเดียวกันเลยแต่ก่อน ก่อนสิมาอยู่สาวน้อยผมเป็นนิ่วในน้ำดีเด้ ตอนนั้น
เอ้า บีเขาเป็นนิ่วในอิหยัง
โอ้ยจะเป็นอยากเป็นคือหมูและเถอะ
ที่ บ่ตอนเขาเป็นนิ่วเขาเป็นนิ่วในหยัง
อยู่ในหัวใจ กระเพาะ
นิ่วในอิหยังบ่รู้
กระเพาะปัสสาวะ
เออไปนอนอยู่ที่เตียงเพขาเขาแล้วก็หมอเอาน้ำซ้อนเขาไปได้
ใส่สายยางเหี่ยวบ่
แม่นมีแต่หมอผู้สาว
มันก็ตอนผมไปนอนเขาก็ใส่สายยางเหี่ยวคือกัน
สวน เออสวนเลยเดี๋ยว
แต่ว่าหมอใส่สายยางเหี่ยวบ่มีหมอผู้ชายดอก
เออ
มีแต่พยาบาลสวยๆ
มีแต่หมอ พยาบาลใหม่ๆ
พยาบาลนี่ก็สวยๆเลย อีหลี
แต่ว่าเขาบ่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วเขาย่านเขาเจ็บเนาะ
เอาถามว่าเจ็บอยู่แต่ว่าก็ถามว่าอายบ่ก็อายอยู่ดิ
มันอายอยู่แล้วล่ะ
โอ
อายแล้ว
แรกๆ
้ยจะเฮ็ดจังได๋ล่ะพ่อแม่เอ้ยอีบุกอีบ้วน
ผมก็ใส่สายยางเหี่ยวคือกันว่าหั่นน่ะ
มันไหลเองเลยนะพ่อใส่
ก่อนสิมาอยู่สาวน้อยน่ะเข้าโรงพยาบาลนี่เป็น
อยู่ซื่อๆมันเหี่ยวบ่ออก
สายน่ะ
เจ็บขึ้นเจ็บขึ้นเจ็บขึ้นได้ไปหาหมอ
เฮ้ย
หลายปีเลยเนาะ
สองสามสามปี
แต่ว่าเวลาเหี่ยวนี่มันบ่ฮู้ได้ว่าปวดเหี่ยวยามใดมันสิไหลออกมาเองมันน่ะ
หมออย่างไร มันไหลของมันเอง
แม่น พอเพิ่นใส่ท่อไปพอเรียบร้อยแล้วมันออกมาเองมันซวง เลย
เชิงอายวะ
แล้วก็
ตอนแรกว่าอีได้ผ่าตัดแล้วเพิ่นเลย
ช่วงอาย
เวลาแย่เข้าไป
ให้ยาสลาย
มาอยากอายอีกเทียนึงคือตอนเขาเอาออกมาเนี่ย
เวลาแย่เข้าไปแล้วมันเจ็บ เวลาแย่เข้าไปแล้วเจ็บดิ
เออเจ็บ
อายบ่
ก็อายอยู่นะ
มีแต่ มีแต่พยาบาลบ่
พยาบาลสาวเนาะ
ธรรมดามีแต่หมอบี อันนี้เป็นหมอโรงพยาบาลเนาะโอ้ยตายตายตาย
ตอนนั้นก็เป็น
อายอยู่ดิ
แต่ว่าสาย
นิ่ว
อายเป็นอยุติ
อันนี้อันตรายเด้จ้ะใส่โดนๆ
ในน้ำดีคือกันล่ะคล้ายๆ ของพ่อเพิ่นเป็นเมื่อกี้นี่แหละ
พ่อหนูใส่เป็นเดือนกลับไปบ้านต้องฝึกอั้นฉี่ใหม่
เออ
เพราะว่ามันไหลเอง
มันอะไรอีก
แม่นค่ะพอเราถอดสายเขาบ่ได้ เข้าห้องน้ำเองเป็นเดือนอะถอดสายต้องไปหัดเข้าห้องน้ำใหม่
มื้อแลงครับบ้านตับเต่า
เอาแม่แล้วหลัง
มีอะไรเลย
บ้านตับเต่าตำบล ขอนแก่น ตำบลขอนแก่นแต่ว่าร้อยเอ็ดครับ
โอ้ได้ผลอีหลีอะพี่นนท์แม่ไปแยก
ตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
น้ำประปาเราใจถึกแต่ก่อนใจเดี๋ยวละ2,000 3,000 4,000อืม
เหรอ
หมู่เรียกพร้อมว่าธุรกิจขนาดนี้นะ
แม่น้อยกำลังล้างถ้วย
<laughs> ผู้สาวล่างแก พี่นนท์ไปขี่รถมาพี่
เตรียมเก็บของไปงานแล้วครับ
เอาว่าให้ไปเดี๋ยวนี้
เออขี่ไปอยุทธรถเรา
ที่มันจอดใส่
จอดตันทางเหรอ มันบ่ควบคุมไปทุกจุดแล้วน่ะ เฮ็ดอุปืดอีปีดอยู่อุ้ยน่าคิดเดียว
มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกินเองครับมื้อนี้ ไปย่างตลาดเฮ็ดกับข้าวกินเองมื้อนี้
ป้าสะออนตลาดมื้อนี้
ตลาดเพิ่นของหลายอีหลีจักปลาจักหมูไก่
ตอนกินเนี่ยเนาะเขาไปน้ำหา
โดยเฉพาะเนื้อโดยเฉพาะเนื้อ
เขาไปน้ำหาเนี่ย บ่พอร้านอันนั้นเนาะแต่ว่าอยู่นี่ป๊าด
หายาก
ใหญ่ที่สุดแล้วบ่เมื่อที่เราเคยไปตลาดมาเนี่ย
หลายอีหลีเลย แล้วตลาดอีกอันหนึ่งน่ะอันผลไม้ก็คักคือกันเนาะ
เนาะตลาดคนแรกพวกอันตลาดไทยเลย
ลังเขียงเพิ่นก็ห้อย แค่เส้นสองเส้นเนาะ
อันนี้หลาย
อันนี้ห้อยจนบ่เห็นแม่ค้า
มีแม่ค้าอยู่ไหม
ตัดแม่ค้าไปเบิดเลยไหม
เนื้อ ติดมันเนื้อลายเนื้อหยังมีทุกชิ้นส่วนเลย ว้ามื้อนี้
สุดยอด ตลาดเนี่ยคนที่มันขึ้น
เดือนแจ้งแล้วตอนนี้
ตลาดสะทอง
เกือบเต็มดวงแล้วตอนนี้ มื้ออื่นครับพ้อกันอยู่ วัดสักกำแพงใหญ่ แต่ว่ามื้อแลงนี่ก็อยู่ร้อยเอ็ด
ใช่ที่เราไปถ่าย MV ไหม
ใช่ค่ะ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ที่มีนิดหน่อยนี่ก่อนนิดเดียวมันบอก
น้องเนนใช่ค่ะ
มื้อนี้ ทางวงหนึ่งวงสองอยู่ร้อยเอ็ดครับ มื้ออื่นทางวงหนึ่งวงสองก็อยู่ศรีสะเกษ
โอ้แม่นบ่จ้ะ
แม่น
พนมไพรมันอยู่แต่ว่ามันก็ไกลจากร้อยเอ็ดแล้วเนาะ
ยกพนมไพร
ก็ถ้าแม่นทางกลับบ้านเขากลับทางพนมไพรก็ได้
แม่นจ้ะ
มันมีสองทางให้กลับคือทางสุวรรณภูมิกับทางพนมไพรกับทางพนมไพรก็ผ่านเวที
ไปแวะบ่
ไปแวะจักหน่อยบ่เฮา
เลย ว่าจะไปแวะก็ได้คือกัน
เนาะ
ถ้าทางพนมไพรมันก็สิเส้นตรง
ผ่านเวทีเลย
ผ่านเวทีเลย
ไปยาม
ชวนนวลไปนำ
วัดกลางอุดมเวทหม่องไอ้บุญบั้งไฟ อำเภอพนมไพรเนี่ยล่ะ
ไปยามพี่น้อง
แต่ว่าเราต้องเลือกเส้นทางเอาเดะแต่ว่าเรามันสิให้เราเมือทางนี้ไปอีกทางหนึ่ง
วงสอง
ส่วนมากมันสิให้เมือทางสุวรรณแต่ว่าทางเส้นนั้นก็
แม่น
ระยะทางบ่ต่างกัน แล้วก็
มันก็จะเป็นคดเคี้ยวคดเคี้ยวแต่ว่าทางพนมไพรมัน
แต่แล่นดีเร็วเดะ
แต่วันนั้นพอที่ตามทางกลับทางพนมไพร
ยามคืน ก็ไปทะลุพนมไพรแล้วก็
พนมไพรเขาไปเรียน
เข้าราศีเข้าไอ้
เที่ยหนึงอยู่โรงเรียนอนุบาลพนมไพรบ่
มหาราศี
<coughs> เดินยังไงโรงเรียนอนุบาลบ่คือหยังก่อน
โรงเรียนอนุบาลอยู่ในเมืองนั่นล่ะ ตัวนี้ก็ส่ำในเมืองพนมไพรล่ะ แต่มื้ออื่นก็ ศรีสะเกษทั้งสองวงมื้อนี้ร้อยเอ็ดทั้งสองวง
อันนี้ก็ศรีสะเกษออกทางอุบล
แต่ศรีสะเกษจะเป็นไปทางเกือบอุบลแหน่ล่ะ ทางกันทรม
เกือบฮอดอุบล ออกสองเส้นอุบล
มื้อนี้บ่แม่นสิหนาวอยู่บ่นี่คือลมแหม
หนาวแท้ล่ะ
ตอนนี้ ของไทยคลายอ้อกำลังเข้มข้น
กำลังเข้มข้น
เออ ฝากพี่น้องนะครับวันที่28
28 สิงหา
สิงหาคม
ที่จะถึงนี้ครับ
โรงภาพยนตร์ ไกลมือก็ตื่นเต้นจังเนาะ ที่ออกมา ดีปานใด ถึกใจพี่น้องคอหนังบ่ว่าที่เขาอีก
ครับ ฝากพี่น้อง ช่วยสนับสนุนครับ เดี๋ยวเตรียมตัวละออกไปละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ